สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราก็กลับมาอีกคลิปหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรื้อแผงจิ้งหรีดของ Honda City ปี สองพันแปด นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความเดิมตอนที่แล้วกันนะครับว่าความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยเรารื้อแผงเอ้ยไม่ใช่รื้อสิประกอบแผงจิ้งหรีดของ Honda Brio นะครับเป็นยังไงไปะดูกันเดี๋ยวเราจะประกอบแผงจิ้งหรีดครับ ตอนใส่แผงจิ้งหรีดนะครับแย่ฝั่ง เอ่อ ฝั่งฝั่งขวาขวามือผมนะ เข้าไปก่อนครับ ครับและนั่นก็เป็นความเดิมตอนที่แล้วนะครับก็จะได้เป็น guideline เริ่มต้นนะครับสำหรับผู้ที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็จะได้มีพื้นฐาน ที่ได้ทำเอาไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วหรือถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำอะไรเพิ่มเติมนะครับหรือว่ามีคำถามก็สามารถสอบถามได้นะครับในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับหรือว่าอยากให้ทำอะไรก็แจ้งมานะครับเราจะได้ ทำเป็นคลิปออกมาให้ได้ชมกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับก็ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับจะได้ รับวิธีการติดตั้งหรือวิธีการรื้อต่างๆเพื่อทำความสะอาด หรือไล่หนู หรือปิดช่องแอร์หรืออะไรก็ตามแต่ที่เราอยากจะทำไปลุยกัน อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาถอดใบปัดน้ำฝนกันก่อนนะครับ ถอดใบปัดน้ำฝนเนี่ยเราต้องมา เอาตัวจุกตัวที่ปิดฝามันออกก่อนนะครับซึ่งจะมีอยู่สองตัวนะครับแล้วก็ใช้ประแจขันออกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ แค่เอามือดึงออกนะครับตัวของ Honda City นี้เอามือดึงออกก็ก็หลุดแล้วนะครับ สองเราใช้ประแจในการขันออกครับ แล้วก็ใช้มือดันนะครับ ดันให้มันโยกได้นะครับ เสร็จการถอดใบปัดน้ำฝนครับ ครับเสร็จทีนี้เดี๋ยวเรามาถอดตัว แผงจิ้งหรีดนะครับแผงจิ้งหรีดรุ่นนี้จะมีปุ๊กอยู่สองตัวนะครับมีตัวนี้ กับตัวตรงนี้ ซึ่งเป็นแบบเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถอดยังไง ตอนแรกนะครับเราเปิดให้มันให้มันอ้าขึ้นก่อนนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้ตัวตัวแกะนะครับแหย่เข้าไป แหย่เข้าไปให้สุดนะครับ แล้วก็โยกดึงขึ้นหลุดแล้วครับตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองนะครับ แล้วทีนี้เราจะมาถอดตัวแผงด้านข้าง ชุดตัวนี้ครับชุดตัวนี้ คือชุดแผงด้านข้างฝาประกบตัวนี้นะครับ วิธีการก็ แกะขึ้นครับยกขึ้น พอยกขึ้นเสร็จปุ๊บก็ เลื่อนลงนิดนึงครับ แล้วก็ดันสลักออก เห็นไหมครับมันจะมีเขี้ยวมันจะมีเขี้ยวอยู่ด้านในนะครับแล้วก็แกะเขี้ยวมันออก ออกแล้วครับมันจะมีเขี้ยวนะครับ แล้วก็มีตัวสลักทิ่มลงไปนะครับ ดึงขึ้นนะครับเลื่อนลงนิดนึงแล้วบิดออกแบบนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ แหย่เข้ามาแล้วดึงขึ้นครับ ดึงขึ้นเสร็จเลื่อนลงนิดนึง นะครับเลื่อนลงนิดนึงแล้วก็ บิดออกครับ ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดแผงจิ้งหรีดตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเราถอดสายน้ำมันก่อนนะครับถอดสายน้ำก็ดึงสายน้ำออกเลย นะครับ แล้วก็ปลดออกครับ หลุดแล้วนะครับ อันดับที่สองนะครับเดี๋ยวเราจะจะทำการถอดเอ่อแกะ มันจะมีปุ๊กทิ่มอยู่ด้านในนะครับ เห็นไหมครับเราแค่ดึงขึ้นเบาๆนะครับมันก็หลุดแล้วนะครับ ฝั่งด้านนี้ด้วยครับ ยกขึ้นดึงยกขึ้นนะครับไม่ต้องกลัวแตกครับมันเป็นปุ๊กล็อกด้านใน นี่นะครับ ออกแล้วครับ ทีนี้การเอาออก ให้เอาออกจากด้าน ใบด้านตัวที่เป็นเป็นช่องใบปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็มาขยับอีกด้านหนึ่งครับ เสร็จแล้วก็อาจจะนำไปทำความสะอาดหรืออะไรก็แล้วแต่เรานะครับ เป็นไงครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการรื้อ แผงจิ้งหรีดของ Honda City ปี สองพันแปด และถ้าหากเพื่อนๆอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับเพื่อที่ผมจะได้ทำคลิปออกมาให้ดูกันและถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่จะย้อนกลับไปดูวิดีโอคลิปของการถอดประกอบแผงจิ้งหรีดของ Honda บี โอ นะครับก็คลิกที่ลิงก์นี้ได้เลยครับติดตามต่อในคลิปหน้าเดี๋ยวไปชมตัวอย่างกันนะครับ แต่ก่อนจะไปชมตัวอย่างก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปทั้งซ้ายและขวา เสร็จ แล้วก็ถอดตัวปุ๊กยึดเนี่ยออกทั้งสองตัว เสร็จแล้วเราก็ถอดสายสายฉีดน้ำนะครับ แล้วเราก็ดึงออกมันจะมี ตัวสลัก ยึดอยู่ด้านใน นะครับ เอาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ